สถาบันแห่งธรรมชาติมูลนิธิหมอเสมพริ้งพวงแก้วครับ ในการจัดงานวันนี้นะครับมีความ
จังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็ ทางตัวแทนของ มูลนิธิหมอเสมพริ้งพวงแก้วนะครับ รวมถึงแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายบุญธรรมทองพิจิตรนายอำเภอเมืองเชียงรายนะครับ ได้รับมอบหมายจากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด คือท่านภาสกรบุญยลักษณ์นะครับ ซึ่งวันนี้ท่านติดราชการ แล้วก็ที่จังหวัด ทั้งหมดรองผู้ว่าราชการท่านปลัดจังหวัดหมดคนเลยครับ ขนาดว่า รองผู้ว่าสี่ท่านปลัดจังหวัดอีกหนึ่งท่าน ก็เลยได้มอบหมายให้นายอำเภอเมืองเชียงรายนะครับได้มา เป็นตัวแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในวันนี้นะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่ทางท่านพิธีกรนะครับ ก็ได้พูดถึงการดำเนินงานนะครับ ในการจัดงานในวันนี้ซึ่งจะเป็นการหันหน้าหารือของสามวัยเพื่อความอยู่รอดของโลกนี้ โลกหน้าและโลกใหม่นะครับ ซึ่งจะมีวัตถุประสงค์ที่จะในการที่จะหาแนวทางในการแก้ไข วิกฤตการณ์ของโลกในปัจจุบันนะครับ ซึ่งจะมีผู้ร่วมเข้าหารือนะครับ แล้วก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิผู้มีประสบการณ์ มีความรู้นะครับ แล้วก็จะมี ผู้ร่วมงานนะครับ แตกต่าง หลากหลายหลายวัยในวันนี้นะครับ ซึ่ง โดยส่วนตัวกับผมก็ ขอหวังว่าในงานนี้ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับ ก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วยดี และก็จะได้มีข้อมูลในการที่จะช่วยกันฝ่าฟันนะครับ วิกฤตการณ์ต่างๆนะครับ และที่จะพัฒนา ให้ดีขึ้นต่อไปนะครับ
ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ ตอนที่ท่านเป็นนายอำเภออยู่ที่แม่ลาวนะครับ แล้วก็ท่าน นายอำเภอ บุญธรรมนะครับ ต้องขอบคุณอย่างยิ่งที่ท่านได้อุตส่าห์มาร่วมกันในวันนี้นะครับ แล้วก็ท่านนายอำเภอเชียงแสนนะครับคุณ ตุ นะครับนายก ของ สภากาชาดเชียงราย คุณผุษณีซึ่งเป็นแม่ของลูกผม เช้าๆก็สวัสดีแล้ววันนี้ไม่ขอสวัสดีอีกทีนึง <laughs> ครับแล้วก็ท่านที่มาใหม่อีกคนนะครับคือคุณณรงค์ศักดิ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้นะครับเป็น ท่านเป็นนายก อุปนายกรอง นายกเทศบาลของจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้แล้วก็ให้ความกรุณาให้เรามาใช้สถานที่ในวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คุณ คุณพลนะครับ คุยกันนะครับว่าเราเนี่ย จะสามารถที่จะทำให้โลกเราเนี่ย มันเกิดความปลอดภัยขึ้นได้ยังไงนะครับผมคิดว่าทุกคนตอนนี้เนี่ย ฟังข่าวทุกวันแล้วคงจะ เกิดความหวาดกลัวนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ในความคิดของพวกเราเนี่ยนะครับที่มาชุมนุมกันวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าพวกเรามีความเชื่อมั่นว่าเรามีทางแก้ไขนะครับเราถึงได้มาการชุมนุมกันในวันนี้ เรื่องที่หนึ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนนะครับว่า ทำไมนะครับว่าพวกเราเนี่ยถึงได้ บังอาจโลก ร่วมกันมีสิทธิ์ เป็นเจ้าของโลกร่วมกัน เท่ากันทุกๆคนนะครับนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของโลกนี้นะครับโลกหน้า แล้วก็โลก โลกใหม่นะครับ ที่นะครับ ถ้าเถือท่านหันหลังไปดูนะครับป้ายสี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 เหลืองว่าถ้าคุณทำอย่างนี้อยู่ตลอดไปเนี่ยนะครับ การสร้างแสงทำลาย ให้หายสิ้น ภายในหนึ่งชั่วโมง นะครับ โลกเราเนี่ย มีอายุมาเป็นล้านปีนะครับแต่ด้วยน้ำมือที่เราช่วยกันทำเรื่องสร้างอาวุธเนี่ยมันสามารถทำให้โลกเราเนี่ยเกิดหายนะหายไปทั้งโลกเนี่ยภายในหนึ่งชั่วโมง
สึกผมกับคุณชัชวาลเนี่ย เรามีความรู้สึก เป็นเพื่อนต่างวัย ที่ ที่มีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเราอู้กันแล้วก็เข้าใจกันดีนะครับ คำว่าหลอกใช้ผู้ใหญ่เนี่ยนะฮะ ผมเองผมก็ไม่รู้ว่าผมมีความสามารถขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ใช้คำว่า ไปขอนะฮะ คนที่เปิ้นมีประสบการณ์ ผมขอพี่อีทตอนมาอยู่เชียงรายเนี่ยนะฮะอาจจะใช้เวลาไม่เกินเวลาที่พี่อีทให้นะฮะ ก็คือตั้งแต่เป็นนายอำเภอแม่ลาว พี่อีทกับพี่นุ้ยก็ระเหเร่ร่อนมาจากกรุงเทพ ขับรถมาสองคนตายาย แล้วบังเอิญมาเจอผม แล้วไปแอบซื้อ ที่ที่ไม่มีใบเนาะ แล้วเสร็จแล้วก็ก็เลยได้รู้จักกันอันนี้คือครั้งแรกนะครับ แล้วก็ในที่ที่ไปซื้อเนี่ยก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่แหละต้นลิ้นจี่อะไรแต่มันก็ให้ผลผิดให้ราคา ราคาที่กิโลละสิบบาทสิบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ท่านก็มานั่งคุยกับผมว่าเอ๊ะจะทำยังไงถึงจะทำอะไรพื้นที่นิดเดียวเนี่ย ให้มันได้ราคามากที่สุด ผมก็พาไปไล่ไล่ชาสุวิรุณ ซึ่งกำลังมาเปิดครั้งแรก ปลูกในพื้นที่ราบ ซึ่งมีเทคโนโลยีสามารถจะปลูกได้ เดิมผมนึกว่าชาต้องปลูกบนที่สูงนะฮะ ปรากฏว่าพี่พี่นุ้ยไปดูแล้วชอบครับ แล้วก็เท่าที่รู้จักกันมาตอนนี้ก็ยังไม่เลิกเรื่องชา <laughs> จากนั้นแล้วเนี่ยพี่อีทเขาเป็นสถาปนิกมือหนึ่งประเทศไทยนะผมย้ายไปอยู่แม่สาย ก็จะทำศาล ศาลหลักเมืองแม่สาย มันชำรุดแล้วนะครับอาคารก็เป็นทรงโบราณเนี่ย พี่ก็ก็เชิญพี่นุ้ยไปเที่ยว เชิญไปเที่ยวนะครับไม่ได้ไม่ได้ไปไหว้วานไปใช้พี่เชิญนั่งดีกว่านะฮะ นั่งฟังดีกว่าไหมเย็นๆอย่างนี้นะฮะผมก็มาจากลำพูน พี่ไปถึงก็ไปดูศาลหลักเมืองเสร็จแล้วก็สเก็ต นั่งขีดในฐานะวิศวกสถาปนิกนะฮะ สามสี่แผ่นให้ผมมา ผมก็ไปให้ช่างดูช่างบอกทำไม่ได้หรอกครับ ทำไมล่ะมันชันมาก เอาอะไรทำยังไงมันก็ไม่อยู่กับเบื้องหรือว่าเหล็กเฮ้ยมันมันต้องได้สินะฮะ ก็ไปปั้มกันจนสำเร็จ ถ้าท่านไปแม่สายลองไปดูศาลหลักเมืองพระเจ้าพรหมมหาราช อันนี้ฝีมือคุณชัชบาลปรบมือท่านหน่อยครับ แล้วผมผมอำเภอเชียงแสนท่านก็ตามผมไปอีกพี่นุ้ยหัวเราะเลยนะฮะอันนี้คือ ความเป็นเพื่อนต่างวัยแต่เราทำเพื่อ เพื่อชุมชนและสังคม ผมก็โดนอาจารย์ที่คณะรัฐศาสตร์ปช ท่านลองเล่าประสบการณ์ แล้วท่านลองเขียนหนังสือสักเล่มสิ ผมว่าผมเป็นคนที่ขี้เกียจเขียนหนังสือมากนะครับ เพราะตอนรับราชการก็เซ็นแต่ชื่อตัวเองฮะไม่เคยเขียนอะไรเลย <laughs> เซ็นชื่อตัวเองเนี่ยผมว่าเป็นล้านชื่อได้แล้วนะฮะ ตอนรับราชการมาจนเกษียณเนี่ยนะหลายล้านชื่อนะฮะ เงินนี่ก็คงเป็นหลายหลายหมื่นล้านบาทที่เซ็นไปนะฮะให้มาเขียนหนังสือโดยเอามาจากสมองตัวเองผมว่าผมทำไม่ได้ แกก็เลยมานั่งหาเวลามานั่งคุยนั่งเล่าแล้วเอาเด็กอย่างเงี้ยฮะ มานั่งจด แล้วก็แอบอัด นะฮะเสร็จแล้วก็ไปทำไปทำหนังสือให้ผมเล่มหนึ่ง ให้ผมมาตรวจนะครับว่า
มีปัญหาวิกฤตนะครับ มีอยู่หลายข้อนะครับ ที่จะหาวิธีการแก้ไขได้อย่างไร ผมขอยกตัวอย่างง่าย ๆนะครับ ว่าธรรมชาติเนี่ยนะครับ เคยให้เราหมดทุกอย่าง แม้กระทั่งเกิดปัญหาขึ้นมาแล้ว ก็ยังให้โอกาสในการ
ครับรวมถึงพี่น้องสื่อมวลชน คนกลางวัยนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่และก็เยาวชนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ครบสามวัยได้มาคุยกันเรื่องของ โลกที่เราอยู่นะครับตามโครงการซึ่งคุณชัชวาลท่านผู้ว่าหลายท่านพูดไปเนี่ยผมคิดว่า คงเห็นภาพนะครับว่าทำไมเกิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับและคำว่าโลกนี้โลกหน้าโลกใหม่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ไกลตัวเลยนะครับถ้าเราพูดถึงวิกฤตธรรมชาติต่างๆนานาแม้ ที่จะเป็นปัญหาที่อยู่ใกล้บ้านหรือไกลบ้านทุกคนก็ได้รับผลกระทบร่วมกันไปหมดนะครับอย่างเชียงรายเนี่ยก็ยังทราบกันดีเรื่องไฟป่าเรื่องอากาศนะครับ จริงๆ บางที ถ้าเราคิดว่าทุกอย่างเป็นเรื่องไกลตัวเราก็จะคิดว่าหัวข้อนี้ไกลตัวนะครับโลกหน้านี่หมายถึงหลังความตายโลกข้างหน้าอีกอีกขั้นหนึ่งหรือเปล่านะครับ และโลกใหม่มันจะเป็นแบบไหนนะครับและหลายคนคิดไม่ถึง ความหวังที่จะมีชีวิตในโลกที่ดีในใบนี้ได้ก็ ฆ่าตัวตายนะครับ สิ้นหวังทำร้ายชีวิตอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเห็นว่าโลกนี้มันมีปัญหาแล้วก็ไม่ไม่ได้ร่วมแก้ไขแต่ว่า หวังว่าโลกหน้าเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถทำให้โลกนี้โลกหน้าหรือโลกใหม่คำนี้อยู่ในห้วงชีวิตที่เรามีชีวิตอยู่ได้นะครับในวัยการเวลาที่เราอยู่ได้ โดยเปลี่ยนอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับและร่วมแก้ไขนะครับเป็นความคาดหวังที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงให้ ให้ทุกอย่างมันดีขึ้นได้นะครับคำว่าโลกหน้า ก็คืออาจจะโลกอีกสิบปีข้างหน้า ในความคิดของในในชีวิตเราเนี่ยเราอาจจะมีเรื่องที่มันเปลี่ยนแปลงไปมากมาย นะครับขณะที่ส่วนหนึ่งเรามีส่วนร่วมแก้ปัญหาแล้วก็อาจจะดูภูมิใจว่าเราได้เปลี่ยนแปลงนะครับ โลกโลกวันนี้กับโลกหน้าอีกสิบปี ที่ลูกเราเกิดมาก็อาจจะเป็นคนละมุมกันปัญหาคนละแบบหลายปัญหาที่เราอยู่ถูกคลี่คลายไปนะครับ และเรื่องหลายเรื่องที่คุณชัชวาลพูดไปนะครับปัญหามัน มันเกิดขึ้นกลายเป็นปัญหาของโลกในปัจจุบันเนี่ยทุกคนอาจจะมีส่วนร่วมนะครับ บางทีไม่คิดว่าเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นแต่ว่าโลกที่มันสัมพันธ์กันนะครับ มันหายใจอยู่ในอากาศส่วนรวมเดียวกันมันเชื่อมสัมพันธ์กันไปหมดนะครับตั้งแต่ยุคอดีตถึงปัจจุบันนะครับ แม้กระทั่งยุคปัจจุบันที่เราเป็นรัฐชาติมีพรมแดนแต่ปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาไฟป่า มันก็ มีคนได้รับผลกระทบที่ข้ามพรมแดนไปไฟป่าที่อินโดนีเซียลามมาจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับผลกระทบไม่เกี่ยวกับ เขตประเทศเลยนะครับพม่ารบกันอยู่ริมชายแดนไทยมีปัญหาไฟป่าที่นี่พม่าได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับไฟป่าที่พม่าฝั่งลาวก็ได้รับผลกระทบไปด้วยดังนั้นการแก้ไขมันจึงก้าวข้ามความเป็น กรอบเล็กๆที่เราคิดอยู่เช่นรัฐชาติหรืออะไรต่างๆมันเป็นเรื่องของโลกร่วมกันนะครับเรื่องพลังงาน ธรรมชาติเช่นเราเริ่มผลิตรถยนต์ที่ไม่ใช้น้ำมันไทยหรือคนในสังคมไทยได้รับผลกระทบมากน้อยเพียงใดเพราะว่าเราอยู่ระหว่างเขาเขาควายของมหาอำนาจทั้งนั้นก่อนนะครับส่วนหนึ่งซึ่งเขามีประสบการณ์มาก่อนด้วยนะครับคนวัยกลางคนที่มีความสุขุม ลุ่มลึกมากขึ้นในการจัดการกับปัญหา